ใครที่มาเที่ยวดอยอินทนนท์แล้วก็ไม่ได้ เที่ยวชม พระมหาธาตุนภเมธนีดลและพระมหาธาตุนภพลภูมิสิริเหมือนกับไม่ได้มาเที่ยวดอยอินทนนท์อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ พระมหาธาตุเจดีย์ทั้งสององค์ประดิษฐานอยู่ที่ทางแยกด้านซ้ายมือถนนขึ้นยอดดอย
อ่าก็ยังชั่ว
นะครับ ตรงหลังกิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า
มีบันไดเลื่อนนะครับ
สร้างอยู่บนเนื้อที่ สิบแปด ไร่ สองงาน สี่สิบห้า ตารางวานะครับ
สาวลาว
แล้วก็ อยู่ บนยอดดอยสองดอย
เออมีขั้นหนึ่งเว้ย
นะฮะตรงลานกว้างก็จะมีแผ่นแสดงข้อมูลนามขององค์พระมหาธาตุแล้วก็มีบันไดทางขึ้นไปยังพระมหาธาตุเจดีย์ซึ่ง ประดิษฐานอยู่บนยอดดอยยอดละหนึ่งองค์ครับการ จัดผังบริเวณแล้วก็การจัดสวนดอกไม้ประดับนั้นสามารถ สร้างความสัมพันธ์กับสภาพภูมิประเทศได้เป็นอย่างดีครับทำให้องค์พระมหาธาตุทั้งสองดูสง่างามท่ามกลางแมกไม้และขุนเขาที่สูงเสียดฟ้าได้อย่างหมดจดงดงามอย่างยิ่ง พวกเราชาววสมสามนะครับสี่สิบเอ็ดคน ต่าง ชื่นชมกับการได้มาเที่ยวชมพระมหาธาตุเจดีย์ทั้งสององค์นี้เป็นอย่างยิ่ง ทุกคนต่างมุ่งหน้าขึ้นดอย นะครับก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะขึ้นทางซ้ายทางขวานะครับ ก็ ก็สามารถที่จะ ขึ้นก่อนขึ้นหลังได้นะครับก็ถือว่า พวกเรานั้นได้เต็มอิ่มกับบรรยากาศที่มีความงดงามนะครับท่ามกลางอากาศที่แจ่มใสแม้แสงแดดจะจัดจ้านแต่ว่า สายลมที่พัดผ่านนั้นเย็นสบายมากเลยทีเดียวครับพวกเราดื่มด่ำกับความสุข กับเพื่อนฝูงนะที่มาเที่ยวชมกันในครั้งนี้อย่างเต็มอิ่มเลยทีเดียว หลังจากที่เดินเที่ยวชม วิวทิวทัศน์ในยอดดอยทั้งสอง อย่างเต็มอิ่มกันแล้วนะฮะก็ เดินลงมาจาก บริเวณ พระมหาธาตุทั้งสองนะครับมาที่ นั่งคอย
เออ
รถโดยสารลงจากดอยนะครับ
เป็นไงบ้าง
สบายดี
อ่ายังไหวใช่ไหม
ยังไหว
ยังไหว
ยายยังไหว
อ๋อ
เออยายยังยายอย่าแตกแถวนะ ยายก็มีสิทธิ์อยู่นะ
แม้จะสี่ครั้งมาแล้วก็ยัง
อืม
มามาเรารอรอบหลัง
หลังจากที่
ข้างหน้าได้
รถรับส่ง มาจอดนะพวกเราก็ ขึ้นรถนะเพื่อลงจากดอย ลงมาที่ลานจอดรถ โดยสารรถตู้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นที่สนุกสนานที่มีนายทหารหนุ่ม มาให้บริการกับคุณย่าคุณยายให้สามารถลงจากรถได้อย่างปลอดภัยนะครับ <laughs> เป็นที่ชื่นอกชื่นใจเลยทีเดียว นะหลังจากนั้นเราก็ขึ้นรถตู้
นี่นี่นี่
ลงมาที่ครัวอินทนนท์นะฮะซึ่งอยู่บริเวณหน้าสำนักงานอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นั่นเองนะครับ
หลานชายใช่ไหม หนึ่งสองสามอ่า <laughs> อ้าว อ้าวอ้าวไป ตายแล้ว <laughs> เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกแถวเนี้ย